อาหารแลกเปลี่ยนมีกี่กลุ่มนะคะ หกกลุ่มอ่ะเก่งมากเลยนะคะ คิดว่าข้าวแป้ง หนึ่งทัพพีเท่ากับกี่คาบคะหนึ่งคาบตอบถูกกันหมดเลย ตอนนี้ค่ะหนึ่งทัพพีเท่ากับหนึ่งคาบจำง่ายมากๆเลย หรือว่าเราอาจจะเทียบกับไซส์มือของเราก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ จะเท่ากับหนึ่งทัพพีหรือเท่ากับหนึ่งคาบ หรือถ้ายังเทียบยากอีกมีอีกวิธีหนึ่งห้าช้อนกินข้าวจะเท่ากับหนึ่งคาร์โบไฮเดรตหรือว่าข้าวหนึ่งทัพพี อยากกินขนมปังนะคะอ่าขนมปังให้ทายขนมปังกี่แผ่นถึงจะเท่ากับข้าวหนึ่งแผ่นอ่านะคะ สมมติพี่กินขนมปังไปละหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะ อยากกินข้าวอีกหนึ่งทัพพี ก็คือให้แลกเปลี่ยนกัน ถ้าเรามีโควต้าในมือนั้นอยู่ที่สองกินข้าวไปละหนึ่งขนมปังได้อีกหนึ่งบวกรวมกันเป็นสองแต่ถ้าสมมติพี่กินข้าวไปละ สองขนมปังได้ไหมคะ ไม่ได้ วุ้นเส้นหนึ่งทัพพีเท่ากับเรากินข้าวไปละหนึ่งทัพพีเท่ากับอะไรคะ เท่ากับหนึ่งค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกชนิดเลย จะเป็นเส้นบะหมี่เส้น ก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่เส้นเล็ก เส้นหมี่นะคะ หรืออาจจะเป็นพวกเส้นขนมจีน เส้นแบบอ่าพวกอุด้งราเมงอะไรแบบเนี้ยก็นับเหมือนกัน นับในสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตพอมาอยู่บนทัพพีปุ๊บนะคะหนึ่งทัพพีของเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนหนึ่งทัพพีของข้าวแป้งเท่านับเป็นเท่าไหร่นะคะหนึ่งคาร์โบไฮเดรตหรือว่าหนึ่งคาบนั่นเองนะคะ ข้าวแป้งหนึ่งทัพพีเท่ากับกี่คาบนะคะ หนึ่งคาบและถ้าข้าวเหนียวหนึ่งทัพพีล่ะคะ ไม่มีใครหลงด้วยเนาะเป๊ะเลยอ่าผักกี่ทัพพีถึงจะเป็นหนึ่งคาร์โบไฮเดรต โอ้เป๊ะมากเลยจำง่ายๆเลยผักที่มีแป้งเยอะคือผักที่เป็นแบบเนื้อแน่นๆนะคะ ไม่ค่อยมีใบ ไม่ค่อยมีน้ำเนาะนะคะ อันนี้เป็นทริคในการจำผักที่มีแป้ง ใบผักบุ้งใบผักสลัดนะคะ ใบกวางตุ้งใบคะน้า กินได้เลยในปริมาณที่ไม่จำกัดตัวนี้จะไม่นับสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์ตรงนี้ไม่นับสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตแต่ถ้ากินมากไปก็ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่าย หรืออาจจะทำให้อ้วนได้ง่าย เพราะฉะนั้นทริคในการกินในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ ก็คือ กินเนื้อยังไงดีคะไม่มันไม่หนังใช่ ค่ะ
กลุ่มผลไม้นะครับ เราจะใช้แบบว่า ง่ายๆนะครับ ให้ยกกำปั้นมือของตัวเองนะครับอ่า หนึ่งกำปั้นมือเท่ากับ
หนึ่งค่ะใช่
หนึ่งคาบเก่งมากเลยนะครับ อ่าฝรั่งประมาณหกชิ้น หกชิ้นก็คือเท่ากับหนึ่งคาบนะครับ
หนึ่งค่ะ
แล้วถ้าเป็นกล้วย กล้วยอะไรเอ่ย กล้วยน้ำว้านะครับหนึ่งลูกก็คือหนึ่งขาบเหมือนกันมะม่วงประมาณครึ่งลูกก็เท่ากับหนึ่งขาบครึ่งลูกนะไม่ใช่ทั้งลูก
เอากินทุกวันเหมือน
มะยงชิดคิดว่าประมาณกี่ลูก อ่ะประมาณสามสี่ลูกประมาณนี้นะครับสับปะรดประมาณเท่าไหร่เท่ากับหนึ่งขาบ
ประมาณสามลูกสี่ลูก โอ้ใช่ค่ะแปดคำ
อ่าประมาณหกถึงแปดชิ้นประมาณนี้เนาะอ่าชิ้นแบบพอดีพอดีนะ
ชิ้นมัน
ชิ้นชิ้นคำด้วยนะครับแตงโมก็ประมาณหกถึงแปดชิ้น แตงโมนี่คือมีทุกฤดูกาลนะครับ
หรือแบบค่ะ
อ่ามะม่วงสุกกับมะม่วงดิบจริงๆก็คือ
ให้สัดส่วนเท่ากันค่ะ
เท่ากัน นะครับสัดส่วนเท่ากันก็คือครึ่งลูกนะครับก็คือเท่ากับหนึ่งขาบนมปริมาณเท่าไหร่เท่ากับหนึ่งขาบ
อ่า หนึ่งแก้วแก้วแก้วกี่มิลลิลิตรนะคะกี่
หนึ่งแก้ว กี่กี่มิลลิลิตรครับหนึ่งแก้ว
สองร้อยอ่าค่ะ
สองร้อยนะครับ หนึ่งช้อนประมาณ
สี่กรัม
สี่กรัม
หนึ่งช้อนของน้ำตาลอยู่ที่
นะครับ ก็คือน้ำตาลประมาณสิบสองนะครับสิบสองกรัมเนี่ยก็นับเป็นหนึ่งขาบหนึ่งช้อนประมาณสี่กรัมนะครับสามช้อนเท่ากับหนึ่งขาบโอเคคิดว่าครบไหมเอ่ยขาบครบไหม อ่าขาบมีอยู่ใน
หก
อาหารแลกเปลี่ยนกี่หมวด
หกหมวด
แล้วในอาหารแลกเปลี่ยนหกหมวดเนี่ยที่เราต้องนับนับขาบเนี่ยมีกี่หมวด
สี่หมวด
อ่ามีอะไรบ้างหนึ่ง
แป้ง
ถูกต้องสอง
ค่ะ
ผักอ่าสาม
ผลไม้
ผลไม้สี่
นม
นมน้ำมันต้องนับไหม
ไม่นับ
เนื้อสัตว์นับไหม
ไม่นับ
แต่ว่าถ้าใครที่กินเนื้อสัตว์ไม่เพียงพอกินน้อยก็ส่งผลเหมือนกันก็คือกล้ามเนื้อจะน้อยฉะนั้นเนี่ยต้องกินเนื้อสัตว์ให้เพียงพอด้วยเนาะนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นในเรื่องของอาหารแลกเปลี่ยน
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของการนับขาบแต่ละหมวดหมู่